สวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องที่รักทั้งหลายมาเจอกับตาชัยอีกแล้วหนึ่งเมนูวันนี้ นี่ขาหมูพี่น้องเมื่อวานที่ตาชัยบอกว่าชัยต้มขาหมูพะโล้แล้วตาชัยเอาแบ่งไว้ยังไม่หมดนะยังอยู่อีก แบ่งเอามาผัดสัก ประมาณสักสี่ขีดใช่ไหม เดี๋ยวมาผัดเผ็ดกันพี่น้องขาหมูผัดเผ็ดนี่ กระชาย มะเขือพวง พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ ใบมะกรูดมีแค่นี้พี่น้อง วันนี้มากินขาหมูผัดเผ็ดกัน น้ำพริกใต้ จะใช้ใส่ ขาหมูลงไปรวนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันเหนียว รวนขาหมูให้เปื่อยกัน เอาไปผัดเลยเหนียวแน่ขาหมูก็เหมือนกับ อะไรอะ หมูป่าแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็รวนนั่นแล้วใส่น้ำนิดหน่อย รวนมันน้ำมันก่อนให้มันเปื่อย แล้วเดี๋ยวมาผัดเผ็ดกัน ถ้าใครจะใส่น้ำให้หน่อยพี่น้อง ให้มันเปื่อยๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็รวนให้น้ำแห้งเลยพี่น้องนะ เนี่ย เดี๋ยวรวนให้น้ำแห้งเลยพอน้ำแห้งมันก็เปื่อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาผัดกัน ใส่พริกแกงผัดกัน ไปใช้ใช้พริกแกงใต้นะพี่น้องเลย ไป ให้น้ำแห้งก่อน น้ำแห้งก็เปื่อยแล้วล่ะ อืม น้ำใกล้แห้งแล้วพี่น้องเนี่ย ขาหมูต้องเคี่ยวให้ไปเปื่อยหน่อยพี่น้อง จะใช้ใส่พริกใต้หมดเลย เอาไม่หมดอะเยอะไปเดี๋ยวจะเผ็ด ใส่น้ำพริกใต้ อันนี้กะปิ กะปิของโคนใส่ไป ผัดไปเนี่ยพี่น้องให้ พริกแกงกับเนื้อเข้ากันให้ดีเลยยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ผัดให้น้ำพริกแตกมันเลย เนี่ยน้ำแห้งแล้วนะ ผัดไปเรื่อยๆ หอมเลยพี่น้องไง ไม่ใช่เติมน้ำมันหน่อย เดี๋ยวมันแห้งไปพี่น้อง คือเราต้องการให้เนื้อให้เปื่อยไง แต่น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวมันไม่เปื่อยเนี่ย ผัดให้น้ำแห้งให้เปื่อยเลย เราผัดขาหมูผัดหมูป่าเนี่ยต้องผัดลักษณะนี้เนาะ เพื่อให้เนื้อมันเปื่อย ให้มีน้ำจนผัดจนกว่าน้ำแห้งอ่ะ โอ้ยแห้งดีแล้วพี่น้องเอ้ย เปื่อยแล้ว มาปรุงกันเลยพี่น้อง ป้า น้ำตาล น้ำทรายนิดหน่อย ผงชูรสของชอบตะชัย สองช้อน รสดี น้ำมันหอยพี่น้อง โอ้โหเปื่อยแล้ว ขาหมู ขาหมูผัดเผ็ดพี่น้องเอ้ยผัดแบบสไตล์คนใต้ไม่ต้องเคี่ยว พริก เอาพริกลงไปผัดกับขาหมูเลยให้ขาหมูให้เปื่อยเลยเนี่ย คนใต้ได้ไม่ผัด พริกให้แตกมันนะพี่น้องก็จะใส่รวมกับเนื้อสัตว์ไปเลย แล้วผัดให้น้ำ พริก แกงกับเนื้อสัตว์เข้ากันได้ดีเลยเนี่ย มาปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ไปเลยเนี่ย กระชาย พริกไทยอ่อน มะเขือพวงใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงโอ้โหพี่น้อง ไปเลยห้าดาวกับข้าวตาชัยมื้อนี้ ผัดเผ็ดขาหมู สูตรเดียวก็ผัด หมูป่าพี่น้องแห้งๆ ผัดแบบเป็นแห้งเลย แห้งไปก็ไม่อร่อยพี่น้องต้องมีน้ำคลุกคลิกนิดๆคลุกข้าวคลุกอะไรบ้าง มาพี่น้องเสร็จแล้ว อืมโอ้โห น่ากินมาก ผัดตำราเดียวกับหมูป่าพี่น้อง เนี่ยเราไม่ต้องเคี่ยวพริกแบบภาคกลาง เคี่ยวหมูให้เปื่อยแล้วเราพริกมัน ลงไปผัดกับเนื้อหมูเลยไม่ต้องเคี่ยวพริกเนี่ยตามสไตล์คนใต้ เนี่ยโอ้โหน่ากินมาก มาเดี๋ยวดูไปใกล้ๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้องผัดเผ็ดขาหมู กับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้เนี่ยหมูขาหมูที่จะใช้ต้มพะโล้แล้วมันเหลืออยู่ครึ่งนึงจะใช้มาหั่นผัดเลยพี่น้อง หั่นหมูเสร็จจะใส่กระทะลงเติมน้ำมันลงไปหน่อยแล้ว รวนหมูให้เปื่อยให้ดีแล้วก็เอาพริกแกงลงไปใส่เลยพี่น้องผัดให้หอมเลย เนี่ยผัดน้ำผัดอะไรให้แห้งเลย ผัดพริกแกงกับหมูให้ดีเลยพี่น้องแล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบ ใส่พริกชี้ฟ้าใส่มะเขือพวงใส่ พริกไทยอ่อนใส่กระชายพี่น้องกับข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดมื้อนี้ไป เป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อยเลยพี่น้องเลย เนี่ยน่ากินไหมแซ่บๆเลยพี่น้อง มาเดี๋ยวมาใส่จานกัน เป็นไงพี่น้องน่ากินไหมกับข้าวตาชัยมื้อนี้ ผัดเผ็ดขาหมู น้ำพริกแกงใต้ใส่กระชายใส่มะเขือพวงใส่ พริกไทยอ่อน โรยด้วยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดง กับข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดพี่น้องเลยมื้อนี้แซ่บๆเลยจัดไป เนี่ยทำตามตาชัย ทำอ่ะอร่อยแน่นอนพี่น้องปรุงรสตามใจชอบของเราค่อยๆปรุงค่อยๆปรุงแล้วก็ ได้ที่ก็ ใส่ อุปกรณ์ลงไปเลยกระชายพริก มะเขือพวง เนี่ยชิมตามใจชอบเลยพี่น้องกับข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดพี่น้องผัด เผ็ดขาหมูตามสไตล์คนใต้ ไม่ต้องเคี่ยวพริกเอาพริกลงไปผัดกับขาหมูเลยให้มันขาหมูให้เปื่อยเลย เนี่ยออกมาโอ้โหแซ่บๆเลยเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดต้องขอขอบคุณทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดกันเยอะ ต้องขอขอบพระคุณมาก กับข้าวง่ายๆก็ตาชัยมีหนวดขอขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดถึงสิ่งใดสิ่งที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ขอให้รวยรวยรวยพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณมากพี่น้อง สวัสดี